สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำนะครับ จบลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต้องบอกว่าช็อกโลกอีกแล้วนะครับ พี่หลีของเรานะครับ พี่หลีของเราสะเทือนเอเชียอีกแล้วนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าจัดชุดใหญ่นะครับ ที่จะเจอกับมาเลเซีย ต้องบอกว่าเกาหลีนี่สุดๆจริงๆนะครับ เรื่องฟุตบอลหรือว่าซีรีส์เกาหลีนี่ต้องบอกว่า แฟนคนไทยนี่ชอบติดตามกันมากนะครับ วันนี้ช็อกโลกอีกแล้วครับผมเสมอกับมาเลเซียไป 3-3 ครับ อย่างเหลือเชื่อครับผม โดนนาทีบาปครับ มาเลเซียตีเสมอได้ 3-3 นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสกอร์ที่ท่วมท้นมากเลยนะครับ แล้วก็มีผลต่อ ทีมชาติไทยโดยตรงเลยนะครับ ต้องบอกว่าสายของทีมชาติไทยนะครับ ที่จะเจอกับซาอุเป็นคู่ต่อไปนี้นะครับ ถ้าใครเป็นจ่าฝูงนะครับ ไม่พ้นพี่หลีนะครับ ต้องไปเจอกับพี่เกาหลีเลยนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าดราม่าสุดๆนะครับ แต่ยังไงก็ช่างนะครับ ไปเจอใครก็มันแน่นอนครับ ถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันนะครับสำหรับทีมชาติไทย วันนี้เรามาแจ้งกันคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปสั้นๆแบบนี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหาข้อมูลข่าวสารดีๆมาอัปเดตในครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ